พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ทางสน.ปทุมวันนะครับมีผลการจับกุมคนร้าย ลักทรัพย์สายเคเบิลโทรศัพท์นะครับ ซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้2คนนะครับคนแรกคือนายสุทธิชัยหรือไปถาวรพันธ์ นะครับ คนซ้ายนี่นะครับคนที่2คือนายสมพงษ์ หรือพงษ์ออจูนะครับคนกลางนี่นะครับ จากการสอบสวนผู้ต้องหานี้นะครับ ได้รับสารภาพว่า ได้ร่วมกันลักทรัพย์สายเคเบิลทีวีสายโทรศัพท์ เคเบิลโทรศัพท์นะครับ จับกุมได้ที่หน้าร้านขายศาลเจ้านำเจริญนะใกล้ๆสวนพระรามสี่ จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าได้กระทำผิดมาแล้วหลายครั้งนะครับแล้วก็ พา ไปติดตามเอาของกลางที่เคยลักเอามานะครับที่บ้านพักริมคลองสามเสนนะครับได้ของกลางอีก ยาน้ำหนักประมาณ30กิโลกรัมนะครับพร้อมมีดคัตเตอร์ที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับจากการสอบสวนก็ได้รับสารภาพ ก็นำมาแถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้รับทราบแล้วนะครับ
คนนี้นะ คนไปรับสาย
ครับคนนี้สำหรับคนที่เอาสายไฟไปลอกสายเคเบิลไปลอกเอาทองแดงออกมานะครับ
สุนทรพยาว
ครับนายสุนทรหรือยาวนะครับคนนี้นายสุวรรณ
ชวน
นายสุนทรหรือยาวสุวรรณชลานะครับเป็นหัวหน้าแก๊งนะ ลักขโมยเสร็จก็ไปให้นายสุนทรนี่นำไปลอก ยางออกเอาสายไฟมาขายได้กิโลเท่าไหร่เนี่ย
กิโลละ100 กว่าบาท
100 กว่าบาท นะ สายเขาเส้นละเป็นหมื่นเป็นแสน เอาไปลอกกิโล100 กว่าบาท ครับก็เป็น มิจฉาชีพที่ ลักทรัพย์ที่เป็นประโยชน์สาธารณะนะครับ
เห็นผู้ต้องหามีประวัติติดคุกอะไรมา
พี่คนประวัติ
ทุกคนครับ
มีประวัติ
ยาเสพติด
เคยลักสายเคเบิลเหมือนกันพี่เคยมีประวัติยาวครับท้องที่นางเลิ้งครับ
คนไหน อ๋อ ติดคุกมากี่ปีอะไรออกมาตอนไหนแล้ว
ติดกี่ปี
บอกดังๆเลยกี่ครั้งละเมื่อกี้ที่บอก
ติดกี่ปีแล้ว
ติดมา3 ครั้งครับ
3 ครั้ง ที่ติดครั้งที่4ออกมาจะครับมาขโมยไหมเนี่ย
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้วครับคราวที่แล้วก็บอกงี้
และไอ้สองคนที่เป็นลูกน้อง